มาดูเรื่องราวของอร่อยติดปากกันบ้างค่ะ เอาใจคนงบประมาณน้อยนำเสนอนะ ทั้งก๋วยเตี๋ยวส้มตำชามละ 10 บาท
อา
ผัดไทย 20 บาทก็มีข้าวแกง 10 บาทก็มีวันนี้นำเสนออีกหนึ่งเมนูแล้วกันค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดราคา
ครับ อะไรครับ โอ้โฮ
10 บาทเท่านั้นค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่ริมถนนแสวงหาปากดงหมู่ที่ 7 ตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง มีร้านอิ่มอร่อยชวนชิมก๋วยเตี๋ยวค่ะ เปิดให้บริการลูกค้าในราคา 10 บาทเท่านั้นค่ะ บอกได้เลยค่ะว่า 10 บาทนี้จะเลือกกินก๋วยเตี๋ยวหมูก็ได้ เนื้อก็ได้ เย็นตาโฟก็ได้ แบบไหนก็ได้ 10 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาถูกแต่ให้ปริมาณที่กำลังพอเหมาะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป หรือถ้าใครกินจุก็ขอแบบพิเศษ 20-30 บาทเขาก็ทำให้ได้ค่ะ เจ้าของร้านก็คือคุณสำราญทิพย์เกษรบอกว่าเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่น้ำซุปเนี่ยแหละ
โอ้โฮ
ต้มจนรสชาติเข้มข้น
อื้อฮือ
เครื่องปรุงก็ทำเองนี่ก็เยอะนะ 10 บาทเนี่ย
ครับ
มีทั้งกากหมูน้ำซอสเย็นตาโฟ
โอ้โฮ
วัตถุดิบเนี่ยเลือกใช้ของดีมีคุณภาพ ถึงแม้จะ 10 บาทก็ยังต้องยืนยันในคุณภาพนะ
แล้วตอนนี้นะอากาศฝนกำลังตกลงมาพอดีเนี่ย
โอ้ซดน้ำซุปร้อนๆนี่มันชื่นใจค่ะ
อื้อฮื อครับ
ส่วนสาเหตุที่ตัดสินใจขายก๋วยเตี๋ยวในราคา 10 บาท เพราะว่าคุณสำราญบอกว่าลูกสาวเองเนี่ยได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาด กลับบ้านอยู่อ่างทอง ก็เลยเปิดร้านอาหารตามสั่งขายในราคาจานละ 10 บาท ลูกสาวเปิดร้านอาหารตามสั่ง 10 บาท
ครับ
ส่วนตัวคุณพี่เนี่ยเขาก็เปิดก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
โอ้
10 บาทเช่นเดียวกัน
อาหารตามสั่ง10 บาท
โอ้
ผัดกะเพราก็10บาทหมูกระเทียมก็ 10บาทโอ้โฮ
โอ้ แหมจะได้กำไรจากไหนเนี่ย
ครับ
แต่คุณพี่เนี่ยเพิ่งเปิดมาได้เดือนหนึ่งนะ ลูกค้าก็มาชิมก็ติดใจทั้งรสชาติและราคา หลายคนก็เลยกลายมาเป็นลูกค้าประจำกันไปแล้วใครสนใจอยากไปอุดหนุนนะคะ ร้านตั้งอยู่ตรงข้าม โรงเรียนแสวงหาวิทยาคม ริมถนนแสวงหาปากดงจังหวัดอ่างทอง เปิดตั้งแต่ 8:30 ถึงบ่าย 3 โมงเย็นค่ะ
โอ้โฮ
10 บาทก็ได้เยอะนะ ดูดิ
10 บาทเนี่ยลูกชิ้นก็ใหญ่ลูกชิ้นอ้วนๆ
ลูกชิ้นหมูสับ
โตๆ
แม่ เด็กๆอ่ะ 10 บาทก็อิ่มนะ
หมูก็โอ้โฮ หลายชิ้นเหมือนกันเนี่ยนะครับเห็นแล้วก็หิวนะน้องเอ๋ยนะแล้วตกลงจะได้กำไรไหมขายเสร็จปุ๊บหักทุนเสร็จปุ๊บได้กำไร50บาทหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ เขาบอกว่ากำไรนะน้อยหน่อยแต่ก็อยู่ได้อะไรแบบนี้ช่วยๆกัน
อาจจะได้นะฮะก็คือแบบว่าเป็นการช่วยๆกันนะครับในยุคเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
ค่ะ
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ